สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะครับ ก็เจอกับผมและท่านนายกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ร้านคาเฟ่ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ท่านนายกครับแล้ววันนี้ท่านนายกพาพวกเราเนี่ยมาที่ร้านไหนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องน็อตและสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาร้านที่ 3 ก็คือร้าน Cozy Cafe นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมปัง by homemade และเครื่องดื่มมากมายหลายเมนูด้วยกันนะคะ
ครับ
เราเข้าไปข้างในกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับนั้นพวกเราขอไปตัวข้างในกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับทุกคนเชื่อแล้วนะครับท่านนายกคือร้านเนี่ยสไตล์มินิมอลมากๆเลยครับ ผมเปิดประตูเข้ามาคือได้กลิ่นของขนมแบบของหวานน่าทานมากๆเลยครับ
หอม ค่ะ
และขนมที่อยู่ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับท่านนายก
ค่ะวันนี้นะคะจะพาน้องน็อตมาทานขนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์
อุ๊ย
ครัวซอง signature orange cheesecake สตรอเบอรี่ชีสเค้กและนี่นูเทลล่าชีสเค้กค่ะ
อุ๊ยน่าทานมากๆเลยครับท่านนายกอันนี้เป็นของโปรดอุ้ยของโปรดใช่ไหมครับ
ค่ะของโปรดเลยนะคะ ค่ะ
อันนี้
สำหรับเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตเย็นค่ะหวานชื่นใจอารมณ์ดีค่ะ
เอาอันนี้ละครับท่านนายก
ก็จะเป็นฮันนี่ลาเต้นะคะสำหรับน้องน็อตค่ะ
อุ้ยน่าทานมาก อุ้ยขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องลองเลยนะครับ
ค่ะ
ชน อื้อหืออร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยนะครับทุกคน งั้นผมให้ทุกคนไปดูบรรยากาศในร้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกับท่านนายกเนี่ยขอตัวไปกินขนมก่อนนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ น้องน็อตเป็นไงบ้างคะทานแล้ว
อร่อยมากเลยครับท่านนายก
ค่ะ
ทุกคนครับทุกคนต้องมาลองนะครับที่ร้าน Cozy Cafe นะครับงั้นอยากให้ท่านนายกเนี่ยฝากร้านหน่อยครับว่าอยู่ส่วนไหนของเทศบาลตำบลบ้านคลองครับ
ค่ะ ร้าน Cozy Cafe นะคะ จะอยู่บริเวณสี่แยกวุ่นวายเล็ก หรือว่าสี่แยกวัดใจนะคะ ท่านที่จะมาทางหมู่บ้านหันสนัน4หันสนัน5หันสนัน7และทางเข้ามราชภัฏประตู3นะคะ ก็ เดินทางมาทานขนมปังกับเครื่องดื่มที่นี่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้ได้ผ่านการตรวจคุณภาพจากกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ ได้รับป้าย Clean Food Good Taste นะคะ อาหารสะอาดและปลอดภัยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะน้องน็อต
ครับ
ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ TikTok ที่นี่บ้านคลอง และเพจที่นี่บ้านคลองของเทศบาลตำบลบ้านคลองด้วยนะคะ
ครับก็ดีมากๆเลยนะครับมีช่องติดตามให้ด้วยนะครับท่านนายก
ค่ะทุกช่องทาง
งั้นพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับอยากให้ทุกคนติดตามนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมและท่านนายกขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ